สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำการใช้บริการห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำปาง ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำปาง เปิดให้บริการแก่ผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำปาง จะมีการคัดแยกระดับความรุนแรงของผู้ป่วยอย่างมีระบบ มีความรวดเร็วเพื่อประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรในการรักษาผู้ป่วยนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น 5 ระดับตาม MOP EDTR ระดับที่ 1 ก็คือผู้ป่วยสีแดง ก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตต้องได้รับการรักษาอย่างทันที ได้แก่ผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น ระบบการหายใจล้มเหลว มีอาการแพ้รุนแรง หรือผู้ป่วยที่มีอาการชักอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อไประดับที่ 2 นะคะ ก็คือผู้ป่วยสีชมพู คือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บรุนแรงที่ต้องได้รับการตรวจรักษาภายใน 5 ถึง 15 นาทีนะคะ เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอก ผู้ป่วยอ่อนแรงครึ่งซีก ผู้ป่วยที่กินสารพิษ หรือว่าผู้ป่วยที่ถูกงูพิษกัดค่ะ ระดับที่ 3 นะคะ ผู้ป่วยสีเหลืองนะคะ เป็นผู้ป่วยบาดเจ็บปานกลาง ที่ต้องได้รับการตรวจรักษาภายใน 30-60 นาทีนะคะ เช่น ผู้ป่วยที่มีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ ผู้ป่วยที่มีแขนขาบวมผิดรูป หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นสงสัยเป็นไส้ติ่งอักเสบค่ะ ระดับที่ 4 นะคะ ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะ ได้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะได้รับการตรวจรักษาภายใน 120-180 นาทีนะคะ ได้แก่ผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดตามฤดูกาล ปวดศีรษะเล็กน้อย มีปัสสาวะแสบขัด หรือว่ามีแผลฉีกขาดเล็กน้อยค่ะ สำหรับผู้ป่วยสุดท้ายนะคะ ระดับที่ 5 ผู้ป่วยกลุ่มสีขาวนะคะ กลุ่มนี้จะได้รับการตรวจรักษาภายใน 180 นาทีนะคะ เช่น ผู้ป่วยที่มาขอใบรับรองแพทย์ มาฉีดยาตามนัด หรือว่ามาขอรับยาเดิมค่ะ สำหรับผู้รับบริการที่มาใช้บริการห้องฉุกเฉิน ควรพกบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้ง โดยยื่นบัตรประชาชนที่ห้องเวชระเบียนเพื่อเช็คสิทธิ์การรักษาและเปิดเลขบริการประจำวัน โดยท่านจะได้รับใบสีเขียวที่มีชื่อว่าขั้นตอนการรับบริการผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลลำปาง หรือที่เรียกว่าใบนำทาง อย่าลืมตรวจสอบชื่อสกุลทุกครั้งในสติกเกอร์ที่ติดใบเขียวให้ตรงกับชื่อผู้ป่วยและห้องตรวจ จากนั้นนำใบเขียวยื่นใส่ตะกร้ารอซักประวัติหน้าห้องฉุกเฉินเพื่อรอซักประวัติและคัดแยกตามระดับความฉุกเฉิน โดยผู้ป่วยที่เดินได้ให้นั่งรอค่ะ ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำปาง แบ่งโซนให้บริการผู้ป่วยออกเป็น 3 โซน โซนแรกได้แก่ห้องผู้ป่วยวิกฤต โซนที่ 2 ผู้ป่วยบาดเจ็บ และโซนที่ 3 ผู้ป่วยเจ็บป่วยทั่วไป ณ จุดซักประวัติ ผู้ป่วยจะได้รับการซักประวัติ และวัดสัญญาณชีพโดยพยาบาลวิชาชีพ เพื่อคัดแยกตามระดับความเร่งด่วน 5 ระดับดังที่กล่าวไปเบื้องต้น ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มารับบริการห้องฉุกเฉินควรมีญาติติดตามมาด้วยทุกครั้ง เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการ เนื่องจากบุคลากรที่มีจำนวนจำกัดอาจมีความล่าช้าในการให้บริการได้ เมื่อผู้ป่วยได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์แล้ว พยาบาลที่รับออเดอร์จะอัปเดตสถานะในคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถเช็คหรือติดตามได้ทางหน้าจอที่อยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน หรือสามารถสอบถามตรงจุดคัดแยกได้ สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการฉีดยาสังเกตอาการ จะใช้เวลารอประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ผู้ป่วยที่เจาะเลือดรอผลเลือดประมาณ 2 ชั่วโมง ผู้ป่วยที่ได้รับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สแกน จะใช้เวลารอผลประมาณ 2 ชั่วโมง ในระหว่างการรักษาตัวในห้องฉุกเฉิน พยาบาลและแพทย์เจ้าของไข้จะให้ข้อมูลญาติและคนไข้เป็นระยะ ในกรณีที่มีแผนการรักษาที่ใช้เวลานาน หรือมีแผนการรักษาเพิ่มเติม หรือแผนการรักษาที่ต้องการการตัดสินใจจากญาติร่วมกับผู้ป่วยเสมอ เมื่อแพทย์ประเมินอาการผู้ป่วยหลังให้การรักษาแล้ว พิจารณาเห็นสมควรว่าให้นอนโรงพยาบาลหรือให้กลับบ้าน พยาบาลผู้จำหน่ายจะเป็นผู้ให้ข้อมูลแก่ผู้ป่วยและญาติ และให้เซ็นรับทราบข้อมูลก่อนทำการจำหน่ายหรือรับไว้รักษาในโรงพยาบาลต่อไป